จับตาชุดสรุปตามั่งหลังมีโชคตลอด 34 งวด งวดนี้มั่นใจจัดให้เน้นๆชัดๆ งวดวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 แน่นอนค่ะสำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ เพื่อนๆไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะจากผลงานประมาณ 43 งวดติด ตามีโชคมากถึง 34 งวด โดยเฉพาะงวดก่อนมีโชคจากเลข 0 และ 5 รวย 900,000 ต่อเนื่องในงวดล่าสุดชุด 2 ตัวบนหลุดไปแต้มเดียว และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวังตาสรุปให้เน้นๆชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอดหรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามให้กำลังใจป้าป๊ะมาตลอด และที่สำคัญตาจะให้แนวทางเลขเด็ดกับป้าป๊ะและเพื่อนๆในห้องป้าป๊ะพารวยในทุกงวด และที่เด็ดไปกว่านั้นตลอด 43 งวดล่าสุด ตามีโชคมากถึง 34 งวด ถึงแม้บางครั้งบางงวด ชุดตัวเลขที่ตาจับคู่ให้จะหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่สำหรับเลขตัวเดียวตาแม่นไม่เป็นรองใครจริงๆค่ะ โดยเฉพาะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ตามีโชคจากเลขตัวเดียว เลข 5 และ 0 มิหนำซ้ำตายังเผยเพิ่มเติมว่า อีกชุดที่ตาบอกไม่ทันคือ 055 ซึ่งถ้าใครตัดเล่น 2 ตัวก็คงยิ้มหวาน 05 กันอีกงวด ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะจากข้อความหลังบ้านที่ตาเผย ตามีโชคจากเลข 0 และ 5 รวมๆแล้วก็ประมาณ 900,000 บาท ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆค่ะ เพราะจากผลงานในงวดล่าสุด สูตรบนชุดแรกตาบอกว่างวดนี้บน 789 มาแน่นอน 1 ตัว และแล้วเลข 9 ก็มาในหลัก 10 แต่อย่างไรก็ตามเลขตัวเดียวที่ตาเน้นคือ 7 กับ 0 ส่งผลให้ในงวดล่าสุด ชุดเลขตัวเดียวที่ตาถูกมาเกือบทุกงวด หลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นชุด 2 ตัวบนที่ตาจับคู่ให้ ก็มีครบทั้ง 92 และ 93 ซึ่งถ้าใครขยับขึ้นไปอีก 1 แต้มก็คงสมหวังกันต่อเนื่อง แน่นอนค่ะถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันดีก่อนวันหวยออก ตาก็ไม่ทำให้ลูกหลานผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากข้อความล่าสุดที่ตาเผยเพิ่มเติมกับป้าป๊ะ ตาบอกว่าตาเจอสูตรบนใหม่เพิ่มเติมคือ สูตรแรก 019 มา 1 ตัว และสูตร 2 012 มา 1 ตัว และที่สำคัญทั้ง 2 สูตรมีเลข 0 และ 1 ตรงกันเด๊ะ และที่เด็ดไปกว่านั้นตายังใจดีสรุปให้เน้นๆว่า งวดนี้ชุด 3 ตัวบนเหมือนเดิม 819 319 ส่วนชุด 2 ตัวบนเพิ่มเติมอีกคู่คือ 29 ดังนั้นถ้ารวมกับข้อความที่ตาเผยก่อนหน้านี้ ก็จัดไปเน้นๆ 09 19 29 ส่วนเลขตัวเดียวตายังมั่นใจ 1 กับ 9 จ้า สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ใครชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน เพราะเอาจริงๆแล้วตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ และที่สำคัญงวดนี้ตาจัดให้เน้นๆ ปังหรือไม่ปังไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ เลขตัวเดียวตาถูกมาเกือบทุกงวด และที่สำคัญในงวดนี้ตาก็จัดให้เน้นๆ เลข 1 กับ 9 สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่ง ที่กรุณาแบ่งปันแนวทางดีๆให้กับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ